ไอ้รองเท้าเหี้ยนี่แม่งไม่เหมาะกับกูแน่เลยแม่งเอากูแล้ว สามพันสองร้อย เพราะคู่นี้เขาแอบแม่จะตายแล้ว แล้วพอเราสั่งคู่นี้มาปุ๊บคืนแรกปวดตีนมาก สวัสดีนะครับ จะมารีวิว รองเท้าครับ นะฮะ ช่วงที่ติดโควิดกักตัวอยู่บ้านนู่นนี่นั่นมาอยู่ต่างจังหวัดแล้วมาช่วยที่บ้านเนี่ยขายของ ก็เลยซื้อตัดสินใจสั่งรองเท้ามาจาก เจ ดี Central นะฮะ แอบแม่ด้วยสั่งเมื่อประมาณวันที่สิบหก นะฮะสั่งวันที่สิบหกเมษายน นะครับนี่ ของเพิ่งจะมาส่งไป มีใบเสร็จเรียบร้อยเลยนะคะ ก็คือที่จะมารีวิวเนี่ยเพราะว่าเพิ่งใช้ไปแค่ สิบแปด สิบเก้า ก็คือมาส่งสิบแปดสั่งสิบหกสิบเจ็ด สิบแปดก็คือถือว่าของมาถึงเร็วทีเดียวนะครับ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ทั้งหมด สามวัน สามวันนี้กับ BIRKENSTOCK คู่นี้จะเป็นอย่างไรสำหรับเพิ่งใช้แค่สามวันนะครับก็ เเดี๋ยวผมให้ดูนะฮะ ว่าราคาจริงคือ สามพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทนะครับลดราคาไปเหลือราคาคู่ละ สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ บาทรวมแล้วรวมค่าส่ง สี่สิบ บาทจะอยู่ที่ สามพันสองร้อยยี่สิบสี่ บาท นี่ครับ แล้วก็ ของเนี่ยมาส่งนี่ครับ เขาจะมีบอกมาส่งโดยเคอรี่นะครับเราเพิ่งสั่งของมาได้แค่ สามวันใช้ของแบบสามวันเต็มๆเพราะว่า วันที่สิบแปดเนี่ยของมาถึงประมาณสามโมงกว่า แล้วนะฮะ ซึ่งเราก็เช็ค status ของของตลอดว่า ของจะมาถึงวันไหนนะฮะ ที่ผมสั่งเป็น Arizona บี เอส Regular Fit นะฮะสำหรับคนที่ เขาเรียกอะไรอะปลายปลายเท้าอะบานออกมันจะมีรูปแบบของเท้าสองแบบก็คือคนที่เท้าเรียวกับคนที่ปลายเท้าบาน ก็จะให้สั่งแบบไหนอะไรเงี้ยซึ่งตัวเองก็ ไปสืบค้นมาว่าตัวเองน่าจะเหมาะกับตัว regular หรือเปล่าคือตัวนี้เป็น regular ก็คือตัวหน้าเท้าบานอะหน้าเท้ามันบานออก เวลาซื้อรองเท้าก็จะลำบากนิดนึง แล้วก็มีปัญหาเดือนกว่าๆสองเดือนกว่าๆ ปวดเท้าเดินนะครับเดินออกกองถ่ายบ่อยยืนทั้งวันเดินทั้งวันมีปัญหาเรื่องรองช้ำเป็นรองช้ำนะครับรองช้ำคืออะไรก็คือ โรคที่เกิดจากฝ่าเท้านะครับมันมีเลือดเป็นจุดตรงนี้รองช้ำเนี่ยเกิดจากอะไรบ้างหนึ่งน้ำหนักตัวเยอะ นะครับก็เลยทำให้ปวดส้นเท้าปวดข้อเท้าปวดข้อเข่าปวดหัวเข่าอยู่บ่อยๆ แล้วก็ก่อนหน้านี้ เมื่อประมาณสองปีก่อนก็หักโหมในการออกกำลังกายโดยการวิ่งด้วย ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะคิดว่าการออกกำลังกายทุกอย่างน่าจะมีผลดีกับร่างกายอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าตัวเราออกกำลังกายไม่ต่อเนื่อง แล้วตอนนี้ก็เลยรู้สึกว่าเห็นคนในกองถ่ายอ่ะ เขาซื้อรองเท้าอ่ะตัว BIRKENSTOCK อ่ะใช้กันอยู่หลายคน ก็อ่านข้อมูลด้วยศึกษาข้อมูลด้วยว่าไอ้รองเท้า BIRKENSTOCK เนี่ยมันดีกับเท้าเราจริงๆหรือเปล่าสามวันนี้ก็เลยจะมารีวิวนะครับ อันนี้คือหน้ากล่องมันก่อนหน้านี้คืออยากได้มาก เพราะว่าไปถ่ายหนัง เรื่องนึงน่าประมาณ หกเจ็ด ปีแล้วแหละ แล้วก็เห็นน้องจูนจูนนะครับ นางเอกเขาซื้อรองเท้าคู่นี้ใส่ ตอนนั้นน้องก็บอกว่าคู่ละประมาณ ห้าพัน กว่าบาท ซื้อที่สยามพารากอน ซึ่งเจ็ดปีกว่าเราไม่รู้จักเลยรองเท้าอะไรก็ไม่รู้อะไรเงี้ย เราก็นึกว่าเป็น fashion ของฮิปสเตอร์ปกติ ซึ่งพอเรามาอ่านข้อมูลแล้วเนี่ย ตอนนั้นเรา เราเพิ่งจะอีกประมาณหนึ่งปีถัดมาเราเพิ่งจะรู้จักรองเท้า flip-flop ก็เลยซื้อรองเท้า flip-flop มาใส่ในการออกกองถ่ายด้วย ใส่ได้ประมาณสองปี เป็นรองเท้าหนัง เป็นแบบสวมเหมือนกัน อันนี้ของเรา ขอโชว์เท้า อาจจะไม่สุภาพนะฮะ นี่ ตัวนี้เป็น อ่า มันอาจจะเห็นไม่ชัด เดี๋ยวจะใส่รูปเข้าไปด้วยแล้วกันเนาะ เพราะว่ามันเป็นกล้องหน้าครับ แล้วก็ไม่มีไฟมาเบ้าเบ้าอะไรด้วย ถ่ายเองแบบบ้านๆเลย คือด้วยความที่อยากรีวิวมากว่า ได้รองเท้ามาสามวันแล้วเกิดอะไรขึ้นกับเราบ้าง ก็ของเราไซส์สี่สิบ นะครับ ไซส์สี่สิบ ยู เค เป็นเบอร์เจ็ด เอ่อ ข้างกล่องจะเขียนไว้เลยว่า สามพันเก้าร้อยแปดสิบ โชว์ราคาให้เห็นกันเลย ซึ่งอันเนี้ยไม่ได้มาโปรโมททั้งรองเท้าและไม่ได้โปรโมทตัว อะไร online ช้อปปิ้ง online อะไรด้วยนะ แต่จะมา แนะนำรองเท้าว่า มันเกิดอะไรสามวันนี้บ้าง จากที่เราใช้รองเท้าไปแล้ว BIRKENSTOCK นะครับ เราเอาขึ้นมาไว้ด้วยตลอดเลย ก็คือ ชอบในแบรนด์นี้ เพราะว่าใช้ไปวันแรก คือเรามาอยู่ต่างจังหวัด แล้วก็มาช่วยที่บ้านเนี่ย ขายอาหารตามสั่ง รวมถึงขายข้าวขายกาแฟสดอะไรเงี้ย มันก็เลยจะต้องตื่นตั้งแต่ตีห้าครึ่ง เพื่อที่จะไปเปิดร้าน กวาดร้านทำความสะอาด เราก็ทดลองใส่รองเท้าคู่นี้ไปเลยวันแรกมันก็แข็งมาก ก็คือต้องมาทำอาหาร นำมาทอดไก่ ขายชานมไข่มุกขายกาแฟสดตอนเช้าเนี่ย ก็มาลองดูว่า เออ มันจะช่วยบรรเทาได้ไหม ทำให้เราเนี่ย ปวดหายปวดขาไหม ยอมรับเลยว่าวันแรก คือปวดตีนมาก ปวดตีนเหี้ยๆ ปวดตีนสัสๆ คือใส่รองเท้าปุ๊บ แล้วมันแข็งใช่ป่ะ แต่สมบุกสมบันครับ ใส่วันแรกล้างจานให้แม่เลยครับ นั่งล้างจานหลังบ้านเลยครับ ก็คิดว่า เออ มันน่าจะ ไม่เป็นอะไรอะ่ะ เพราะว่ามันเพิ่งซื้อมาแต่เราไม่รู้ว่ามันเก็บในสต็อกนานจน จนตัวของมันเนี่ย เออ กาวมันร่อนออกมาง่ายหรือเปล่าอะไรเงี้ย ทีเนี้ยพอพอเรา พอเราเริ่มเขาเรียกอะไรอะใช้ไปได้สักวันหนึ่งปวดตีนมากปุ๊บ กลับมานอน ตอนวันแรกที่ปรับตัวกับรองเท้า ปวดตีนเพราะว่าไอ้ไม้เนี่ยมันยังแข็งอยู่ มันเป็นทำจากไม้ก๊อก ไอ้ฝาจุกไวน์อะทำจากต้นไม้โอ๊กอะไรเงี้ย เราก็ไม่รู้ว่าคุณสมบัติมันเป็นยังไง ทีเนี้ยพอเราใส่ไปวันแรกก็เริ่มโดนน้ำแล้วอะไรแล้วงี้เนาะ <coughs> ไอ้รองเท้าเหี้ยนี่แม่งไม่เหมาะกับกูแน่เลย แม่งเอากูแล้วสามพันสอง สามดีนะกูไม่ซื้อคู่ละ ตอนแรกจะตัดสินใจซื้ออีกรุ่นนึงที่มันจะเป็นแบบ สายที่ไม่ได้เป็นหนัง แต่สายเป็น เงาปุ๊บวิบวิบวิบเว็บเว็บอะไรหน่อยอะไรเงี้ย ออกแนว metal metal อะไรสักอย่างอะ metallic อะไรสักอย่าง คู่หนึ่งเกือบ เกือบสี่พัน ดีนะไม่ซื้อคู่นั้น เพราะคู่นี้ก็แอบแม่จะตายแล้ว แล้วพอเราสั่งคู่นี้มาปุ๊บคืนแรกปวดตีนมาก คือแบบกูคิดว่ากูไม่รอดแน่อะไรเงี้ย เสียดายตังค์อ่ะสามพันสองกูจะทำไงดีวะอะไรเงี้ย พอลุกขึ้นมาเท่านั้นแหละ เช้าอีกวันหนึ่งใส่รองเท้าปั๊บ วันที่สอง แม่งเริ่มแบบ เอ้ย มันเริ่มมีความลงตัว มันเริ่มแบบ เพราะว่ามันอาจจะเปียกน้ำด้วยไง พอมันเปียกน้ำนะครับ ข้อข้อเสียของมันก็คือ ถ้าสำหรับใครที่ ไม่รู้ว่าชอบไหมอะไรเงี้ยสำหรับข้อข้อเสียของมันก็คือมันจะอมน้ำไว้เลย คือเนี่ย เห็นปะ อย่างเงี้ย มันจะไม่มีราสีเลย มันจะดำเลยอะ่ะ มันจะไม่มีราสีเลยดำปีๆอะ่ะ เออ คือพื้นมันจะซึมน้ำเข้าไปเลย เป็นอย่างนี้แล้วดูดูดูไม่แพงอะ่ะ ดูไม่แพงเลย แต่คือ ไม่รู้ว่าเป็นองค์ประกอบหนึ่งหรือเปล่าของการที่ทำให้มันอะ นุ่มขึ้น แล้วก็เหมือนสามารถที่จะตามตามคำบรรยายสรรพคุณของเขาก็คือเหมือนสามารถที่จะปรับ เอ่อให้มันเป็นแบบตาม เหมือนเหมือนมือเราเงี้ย ตรงนี้มันนูนเห็นปะตรงนี้มันเป็นบุ๋มเข้าไปเงี้ย มันก็คือเหมือนแบบ มันเนื้อสัมผัสของเท้า ลงล็อกกันมันเกิดนูนขึ้นมา แล้วก็ตรงไหนที่มันเว้าขึ้นไปได้ มันก็เว้าไปตามโค้งตามอะไรของมันไป รองรับสรีระของใต้เท้าเรา ใต้อุ้งเท้าเราได้ดีมาก ทีเนี้ยมันก็เริ่มทำงานแล้ววันที่สองเราก็ใส่เดิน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 ก็ตื่นตีห้าครึ่งอีก ออกไปขายของทอดไก่อะไรเงี้ย ขายไก่ เดินทั้งวัน เราก็จะกลับมาประมาณ เลิกปิดร้านอะประมาณห้าโมงครึ่ง ไม่รู้กี่ชั่วโมงตีห้าครึ่ง หก หกโมงครึ่ง เจ็ดโมงครึ่ง แปดโมงครึ่ง เก้าโมงครึ่ง สิบโมงครึ่ง สิบเอ็ดครึ่ง เที่ยงครึ่ง สองครึ่ง สามครึ่ง สี่ครึ่ง ห้าครึ่ง ก็เหมือนออกกองถ่ายแล้ว สิบเอ็ดชั่วโมง ประมาณ สิบเอ็ดชั่วโมง สิบเอ็ดชั่วโมงเนี่ย เราเดินจริงๆนะ คือมันอาจจะอยู่ต่างจังหวัด แล้วก็ เอ่อ มันไม่ได้ขายดีขนาดนั้น แต่ พ่อกับแม่ไม่มีใครช่วยใช่ป่ะ เราทำเอง เราก็ต้องไปกวาดร้าน ตอนกลางวันก็มีแบบ ต้องยืนอะเดินยืนอะไรเงี้ย บางทีเขาลุกมาหยิบเอากาแฟบ้าง เอาอะไรบ้างอะไรเงี้ย ก็ประมาณเต็มที่เลย เราได้พัก ไม่เกินสองชั่วโมงอะที่เราได้นั่งนะ ก็เดินอยู่ประมาณสิบชั่วโมงอยู่เหมือนกัน เดินแล้วก็ยืนอยู่ประมาณสิบชั่วโมง ก็ถือว่าเท้ามันก็ได้รองรับน้ำหนักของมัน ได้รับการกดทับของมันลงไป และทำให้มันเกิดสรีระหรือเกิดร่องร่องเท้าขึ้น ซึ่งทำให้มันรองรับกับอุ้งเท้าเราได้ดีขึ้น พอใส่ไปวันที่สามก็คือวันนี้ ตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน นับจากวันที่ สิบแปด เราได้รับของมาก็คือ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด คือพื้นรองเท้าอ่ะมัน support แล้วรองรับเราได้ดีมาก มันเห็นได้ชัดว่ามันนุ่มขึ้นมาก คือก่อนหน้านี้เราเคยใส่ flip flop มาเนาะ บอกได้เลยว่าตั้งแต่ที่ใส่ flip flop มากับอันนี้ BIRKENSTOCK คือใช้สามวัน ในความเป็นจริงมันไม่น่าจะเห็นผลได้เร็วขนาดนี้ แต่ Birken สามวันเห็นผลครับ สามวันเห็นผลเลย คือใส่แล้วมันนุ่มจริงๆ แล้วเราเรามีปัญหาเรื่องเท้าอยู่แล้ว เรามีปัญหาเรื่องส้นเท้า เรื่องอุ้งเท้า เรื่องการเดินเจ็บเข่าเจ็บขาอยู่แล้ว สามวันครับ สามวันเห็นผล เห็นผลจริงๆ แล้วผมก็รู้สึกว่า เฮ้ย คือไปเดินห้างไปซื้อของไปซูเปอร์ด้วยไง ไปแมคโครไปอะไรอย่างงี้ด้วย ไปเดินซื้อของให้แม่ด้วย ก็คือวันนี้วันที่สาม ถือว่าใช้งานมันแบบเต็มๆ แล้วก็ยอมรับเลยว่าราคา สามพันสองร้อย ผมถือว่าคุ้มค่าครับ สามพันสองร้อย เพราะมันลดราคามาจาก สามพันเก้าร้อยแปดสิบ ค่าส่งอีก สี่สิบ บาท สามพันสองร้อยยี่สิบสี่ บาท เก็บเงินปลายทางครับ ประหยัด ถือว่าได้ของที่คุ้มค่าแล้วก็ เหมาะกับการใช้งานและ แต่คิดว่าอาจจะต้องไปซ่อมตรงขอบรองเท้ามันหน่อยที่มันแหกนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ เปิดซะแล้ว เป็นอย่างนี้ทั้งคู่เลย ผมไม่ได้แหกมันนะ แต่มันแหก สองวันเอง เห็นปะ อันนี้คือล้างแล้วนะครับ ล้างขัดแล้ว เราก็ยกขึ้นมาโชว์นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ในความ ที่โชว์รองเท้ากันต่อหน้า กล้องมันอาจจะไม่สวยเท่าไหร่ แต่ว่าผมยืนยันนะครับ สามวันที่ผมใช้มา ผมรู้สึกว่ามันเหมาะกับเท้าผมมาก มันเข้าร่องเท้าได้ดีมาก แล้วก็ เอ่อ ถ้าเกิดใครที่มีปัญหาเรื่องเท้า เจ็บเท้า ปวดเท้า น้ำหนักเยอะ ตอนนี้ผมน้ำหนักประมาณ เจ็ดสิบ สี่ ชอบกินข้าวเย็นเยอะ มันก็เลยทำให้อ้วน มันก็เลยน้ำหนักมาลงที่ขาเยอะ เออ ตอนเนี้ยได้โชคดีได้ตื่นเช้าไปช่วยที่บ้านเปิดร้านก่อนได้เก็บกวาดอะไรตอนเช้าก็ได้มีการเอ็กซ์ไซส์ออกกำลังกาย ยืดเส้นยืดสายทำให้ รู้สึก เออ ว่าเราอะ คุ้มค่ากับการที่เราซื้อมันมา แล้วมันก็มาตอบโจทย์ในการใช้ชีวิตปัจจุบันของเรา ถึงแม้ว่าโควิดมันจะเล่นงานเราอยู่ตอนนี้ แต่ ด้วยความที่พ่อแม่อยู่ต่างจังหวัดกันสองคน แล้วเราก็เดินทางมาอยู่ที่นี่เป็นเดือนแล้วอะไรเงี้ย ก็ได้ช่วยเดือนนึงเนี่ย เราได้ช่วยงานพ่อแม่เยอะ แต่ว่า ก็คิดอยู่ คิดอยู่ประมาณเดือนนึงเหมือนกันก่อนที่จะสั่ง เพราะว่ารอเงินอยู่ด้วย ก็ไม่กล้าสั่งมาก่อน ถือว่าเป็นรองเท้าที่ตอบโจทย์สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องกระดูกหัวเข่านะครับ เอ่อ ข้อเท้า เจ็บส้นเท้า เจ็บอุ้งเท้า หรือว่าการรองรับส้นเท้าที่ไม่ดี ถือว่ารองเท้าคู่นี้ตอบโจทย์ครับ ผมยกให้ BIRKENSTOCK ครับ สามวันเห็นผลครับ